โพสต์ยังไงให้ติดคุก ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาเข้าใจในเรื่องของความผิดฐานหมิ่นประมาทก่อน ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมีการกำหนดเรื่องของการหมิ่นประมาทไว้ องค์ประกอบความผิดของฐานหมิ่นประมาทก็คือ การใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามโดยประการที่น่าจะทำให้ผู้นั้นเสียชื่อเสียง ถูกดูหมิ่น หรือถูกเกลียดชัง ถ้าเข้าองค์ประกอบแบบนี้ก็ถือว่ามีความผิดฐานหมิ่นประมาทแล้ว การโพสต์ข้อความที่ถือว่าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทนะครับบางคนเนี่ยอาจจะเลี่ยงด้วยการที่ไปใส่ตัวอักษรย่อแทน แต่รู้ไหมครับว่าถ้าบุคคลที่สามเขาเข้ามาอ่านแล้วเขาเข้าใจว่าเป็นใคร แบบนี้ก็เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้ หรือบางครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงก็ตาม แต่ว่าตามกฎหมายแล้วไม่ถือว่าเรามีสิทธิ์ที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์เขา เขาไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะ การที่เราเอาบุคคลอื่นมาโพสต์ประจาน อย่างเช่น บางคนมีการมากู้ยืมเงินแล้วเขาไม่คืนเงิน ก็เลยไปโพสต์ประจาน แบบนี้ก็เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทได้ เห็นไหมครับว่าเดิมทีเนี่ยเป็นเจ้าหนี้แท้ๆ ตอนหลังกลับกลายมาเป็นจำเลยได้ ดังนั้นนะครับการที่เราจะโพสต์อะไรเนี่ยอยากให้คิดให้ดีเสมอ เพราะเมื่อโพสต์ไปแล้วเนี่ยอาจจะมีความผิดอาญาตามมาก็ได้